อ่ะ สำหรับคนที่ใช้สว่าน Makita รุ่นนี้ มันจะขายเป็นเป็นเซต ที่คู่กันกับ สว่านตัวที่เป็นหัวแบบนี้ คู่กัน ตัวนี้ มันจะมีปัญหาคือมันใช้งานหนักมากไม่ได้เพราะว่าไอ้ตัว ไอ้หัวเนี่ยมันจะชอบพัง ตอนนี้ก็คือสั่งอะไร ตอนนี้อะไรมันขาดตลาด แต่สว่านยังใช้ได้ แต่แค่หัวมัน ไม่สามารถเลื่อนได้แล้ว อันนี้ตัวที่มันดี ใช้ได้ อันนี้ไม่มีอะไรเปลี่ยน ลองโทรถามแล้ว แต่ก็ ลองเอาหัวสว่านที่เป็นเหล็ก ลองวัดเกลียวดูแล้วมันใช้ได้ ตัวนี้มันเป็น เดี๋ยวนะดูกัน มันไม่บอก เดี๋ยวต้องลองเอาเวอร์เนียวัดดูวัดเกลียวมันดู แล้วเดี๋ยวลองคลายหัวนี้ ลองเปลี่ยนดูว่าเปลี่ยนได้ไหม ก่อนอื่นมันจะมีน็อตอยู่ข้างใน น็อตอยู่ในนี้ มันน่าจะมองไม่เห็น เนี่ย จะเห็นว่าเป็นน็อตแบนๆอยู่ เราขันน็อตตัวนี้ออกก่อน อันนี้น็อต น็อตที่เป็นตัวล็อกมัน ขันออก ตัวนี้มันขันออกไม่ยาก นี่หัวมันพังจริงๆ คือมันแตกหมดแล้ว เนี่ย คือเฟืองล็อก มันหัก มันชอบหักรุ่นนี้เพราะว่ามันเป็นพลาสติก เดี๋ยวลองขันออก อันนี้ออก ก็จะเป็นเกลียว เป็นเกลียวน่าจะเป็นเกลียวละเอียด แต่ว่าไม่รู้ว่าไซส์เท่าไหร่ แต่คาดว่าน่าจะเท่ากันกับหัวที่เป็นเหล็ก อันนี้โยนทิ้งไปได้เลย แล้วก็ใช้หัวนี้ เนี่ย มันใส่ได้กันพอดีเลย เกลียวมันเท่ากัน เนี่ย ล็อกเข้าไป ใช้มือนี่แหละล็อก ไม่ต้องใช้เครื่องมือ แล้วก็ มันจะมีสกรูให้เหมือนกัน มันจะมีแถมมาในในห่อมันด้วย ไปใช้สกรูหรือตัวเดิมมันก็ได้ ขันล็อกเข้าไป เกลียวมันจะสลับกัน มันจะเป็นขันเข้าคือขันซ้าย เนี่ย เนี่ยโอเค อันนี้ก็คือคืนชีพแล้ว กลับมาใช้ได้เหมือนเดิม แต่มันอาจ เนี่ย จะทิ้ง ถ้าซื้ออะไรได้ ซื้ออะไรไม่ได้ ไม่มีอะไรไม่มีขาย ไปซื้อหัวนี้มา ไม่กี่ตังค์ ถ้าจำไม่ผิดน่าจะร้อยกว่าบาท สองร้อย แล้วแต่ คุณภาพ เท่าที่เห็นก็คืออยู่ประมาณร้อยกว่าบาท สองร้อย สามร้อย ไม่เกินนี้ ของยี่ห้ออะไรก็ได้ ไปลองเทียบเกลียวมันดู เกลียวหัวข้างในเนี่ย เกลียวเนี้ย อันนี้ก็กลับมา ใช้ได้เหมือนเดิม อันนี้ตัวที่ยังไม่พัง ก็จะมีความ เรียบร้อยต่างกัน แต่มีความแข็งแรงแน่นอน เพราะว่ามันเป็นหัวเหล็กจับได้เหมือนเดิม